ถึงตัวสสอิ่มบ้างค่ะคิดว่า
ค่ะ
น้ำท่วมลาดกระบังรอบนี้จะมีผลต่อคะแนนเสียงตัวเองในครั้งหน้าไหมคะ ฮะ คนจะรู้สึกแบบ
ไม่ได้คิดอ่ะไม่ได้คิดเอาแค่วันนี้
เนี่ยเออเนี่ยอ้อ
อย่าโดนด่าโอเคแล้วอย่าให้พี่น้องประชาชนว่าอย่าให้พี่น้องประชาชนด่าเท่านั้นก็คือพยายามแก้ไขปัญหาให้ได้ทุกจุดที่ได้รับรู้ทำงานให้เต็มที่ส่วนอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นก็อยู่พี่น้องประชาชนได้ให้คะแนนนั่นแหละค่ะพี่จอมขวัญดังนั้นอีกเป็นคนที่อยู่มีบ้านอยู่ในลาดกระบังดังนั้นเนี่ย
อ่ะ อ๋อ อืม อืม
เขาว่าเนี่ยเขาไม่ได้ว่าอยู่คนเดียวเขาว่าคุณพ่อคุณแม่ด้วยที่ทำงานมาช่วยกันทำงานด้วยหาเสียงก็ช่วยกันหาเสียงด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เพราะฉะนั้นเราต้องคำนึงถึงบุคคลอื่นให้เต็มที่ที่สุดนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะนอกจากเรื่องของการที่จะไม่ให้ถูกประชาชนตำหนิแล้วก็คือแก้ไขปัญหาของพวกเขาให้ได้เพราะว่าเขาก็คือคนที่ให้คะแนนเสียงเรามาให้ได้เป็น
อืมอืม อืม
มีตำแหน่งอยู่ในวันนี้นะคะหรือว่าคนที่ไม่ได้
อืม
ให้คะแนนก็ตามแต่วันนี้เขาเดือดร้อนแล้วเขาคิดถึงเราอ่ะโทรมาบอกอ่ะเราก็ช่วยหมดอยู่แล้วค่ะฉะนั้นก็ดีใจนะคะพี่ผู้ชมขวัญวันนี้อิ่มดีใจที่อิ่มได้ทำมาถึงจุดนี้ได้ประสานกองทัพเรือจนมีเรือผลักดันน้ำมาลงในพื้นที่ได้โทรศัพท์รับโทรศัพท์ว่าตรงนี้น้ำท่วมอิ่มโทรหาทหารให้เอาเครื่องมือมาลงได้ทันทีเนี่ยอิ่มก็รู้สึกว่า
อืม
ได้ทำเต็มที่ที่สุดแล้วแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยค่ะ
อืม มาถึง